สิ่งที่ดำๆนี่ก็คือบาปของเรานะคะบาปของเราบาปของเราแล้วก็พระองค์ถูกตีนะคะแล้วกี่แส้คะ39 ครั้งในปลายแส้นั้นก็มีตะขอมีโลหะแล้วก็จิกเนื้อของพระองค์แล้วก็ดึงออกมาเนื้อพระองค์นั้นแตกแล้วก็หลุดลุ่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำมหาสนิทเราเคี้ยวขนมปังให้เรารู้ว่าเรากำลังตีพระองค์และแตกอย่างนั้นนะคะแล้วก็พระองค์นั้นสวมมงกุฎหนามมงกุฎหนามคืออะไรมงกุฎหนามก็คือพระเจ้าพูดกับอาดัมว่าเนี่ยนะต่อไปนี้เจ้าจะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อย มีหนามเจ้าไปปลูกอะไรทั้งหลายมันจะมีหนามขึ้นมา แต่วันนี้พระเยซูเอาความเหน็ดเหนื่อยไปแล้วเราต้องเหน็ดเหนื่อยไหม ไม่ต้องอย่าหลงกลว่าเราทำงานเราต้องทำงานเหนื่อยไม่เราทำงานด้วยความสุขแล้วก็สบายนะคะและก็สำเร็จเพราะพระเยซูคริสต์ได้สวมมงกุฎหนามไปแล้วและเราก็ได้รู้เป็นไงคะคนที่หูหนวกเขาตบหูพระเยซูหูพระเยซูหนวกไหมหนวกแล้วเพื่อให้เราหายหนวก คนที่เป็นสิวพระเยซูเนี่ย โดนตีหน้าเป็นผื่นเป็นรอยแส้ เพื่อให้หน้าคุณหายดี มีคนมาที่โบสถ์นะคะต้องไปที่ร้านอะไรเดือนละหมื่นทุกเดือน ดิฉันบอกเอาน้ำเลือดพระเยซูล้างหน้าทุกครั้งให้พูดว่านี่คือเลือดพระเยซูประหยัดเงินไปตั้งเยอะ จริงค่ะแล้วก็หายเลยนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งผมเขาเป็นหยิกๆอะค่ะเป็นลวดๆดิฉันบอกว่าให้เวลาอาบน้ำสระผมก็พูดงั้นวันเดือน ปีที่แล้วดิฉันพบเขา ไปทำอะไรกับผมมาผมเรียบเหยียดบอกเนี่ยค่ะเลือดพระเยซู สระทีไรก็บอกว่าเลือดพระเยซูและผมเขาไอ้ที่หงิกๆนะคะ เหยียดตรงสวยเลยค่ะมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะแล้วเป็นไงคะพระเยซูคริสต์ทุกอย่างที่พระองค์รับให้กับเรานั้นน่ะ ทุกสภาพ พระองค์ได้ถูกตรึงที่กางเขนพระองค์ถูกสวมมงกุฎหนามถูกสวมเสื้อคลุมนะคะแล้วก็พอเลือดจะแห้ง เขาตีพระเยซูแล้วเอาเสื้อคลุมมาสวมแล้วพอเลือดจะแห้งเขาก็เป็นไงคะกระชากออกไปเหมือนพลาสเตอร์เลยใช่ไหม พระองค์เจ็บไหมคะ เราจะได้หายเจ็บ ทุกอย่างที่พระองค์รับให้ที่กางเขน พระองค์นั้นรับทางจิตใจแล้วใช่ไหมในสวนเกสเมเนพระองค์รับทางร่างกายแล้วแต่พระองค์ตายไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าพระองค์นั้นยังมีชีวิตกับพระบิดา ถ้าชีวิตของพระองค์ไม่ในวิญญาณของพระองค์นั้นเป็นวิญญาณที่ไม่มีบาปกำเนิดไม่มีความผิดบาปเลยตายได้ไหมไม่ได้รับไปแล้วพระบิดาเลยต้องแยกไปจากพระเยซูคริสต์เพื่อให้วิญญาณของพระเยซูนั้นเป็นวิญญาณที่ตายฝ่ายวิญญาณ วิญญาณตายเพราะว่าแยกพระบิดาแยกไปพระองค์จึงเรียกว่าพระเจ้าพระเจ้าอย่าทอดทิ้งข้าพเจ้าเห็นไหมคะทำไมพระองค์ต้องบอกว่าพระเจ้าพระเจ้าอย่าทอดทิ้งเพราะปกติเรียกอับบา แล้วตอนนั้นเรียกพระเจ้าเพื่อให้เราทั้งหลายได้เรียกอับบา แลกเปลี่ยนนะคะแล้วพระองค์นั้นก็เมื่อวิญญาณตายพระองค์ก็ตายได้และเมื่อพระองค์ตายทางเนื้อหนังวิญญาณของพระองค์ก็ออกจากร่างของพระองค์ลงไปชดใช้กับเราในนรกนะคะพอ3 วันพระองค์ก็ได้ฟื้นขึ้นจากความตาย ฟื้นขึ้นจากความตายเห็นไหมคะว่าบาปของเราเนี่ยได้รับการชำระโดยโลหิตของพระองค์และพระองค์บอกกับนางมารีว่าอย่าเพิ่งแตะต้องเราอย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้และพระองค์ขึ้นไปในสวรรค์ชั้น3เอาเลือดของพระองค์ไปประพรมไว้ที่พระที่นั่งพระกรุณา ที่แท้จริงในพระพราที่แท้จริงที่โมเสสได้รับแล้วก็ลงมาสร้างใช่ไหมนะคะจำได้นะเพราะงั้นเนี่ยพระองค์ประเรียบร้อยแล้วประพรมเรียบร้อยแล้วกลายเป็นสิ่งนั้นคือไถ่เรานิรันดร์กาล